สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today แรง
แรงจริงอา ตาย ไป
ไปไหน
มึงอะไปไกลๆส้นตีนกู
ไม่ได้ไม่มีตังค์แดก
วันนี้เรากลับมาในรูปแบบใหม่ครับ
ที่ทุกคนชื่นชอบแล้ววันนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องอุลตร้าแมนอีกแล้วครับท่าน
เห็นเขาบอกว่าทำอุลตร้าแมนแล้วยอดวิวเยอะเราก็ต้องทำอุลตร้าแมนเพื่อเป็นตามกระแสของโลกมนุษย์ใบนี้
ไม่เพื่อให้ได้ตังค์เอามาใช้เยอะๆ
วันนี้เรากลับมากับฉากลุ้นระทึกอุลตร้าแมนสานต่อจาก part ที่แล้วว่า SENTAI เนี่ยขายดิบขายดีเหลือเกินโดนไป 30,000 กว่าไปดูเลยดีกว่าไปอันดับ 10 ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
แผนไม่เนียน
หลังจากที่จี๊ดและซีโร่เนี่ยเขาต้องวางแผนและเพื่อรับมือกับเบเลียวแล้ว
ครับผม
โดยการให้ซีโร่เนี่ยล่อเบเลียวไว้และเบเลียวเนี่ยก็ลงมาต่อสู้กับซีโร่พอต่อสู้กันไปกันมาในซีโร่เนี่ยเริ่มจะเพลี่ยงพล้ำแล้วซีโร่เนี่ยก็สู้ไปก่อนแต่ว่าเบเลียวเนี่ยเขาก็สู้กลับจนทำให้ซีโร่เนี่ยสู้ไม่ได้
ใช่ พลังหมดแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าพ่ออุลตร้าเนี่ยก็มาห้ามปรามไว้เดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปมากกว่านี้โอ้โหถือว่าแผนพังหมด
ใช่ครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย
พังเละเทะหมดโอ้ย
จับไม่ได้หรอก
อันดับ 9 ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
รวมจนเบื่อ
หลังจากที่เดราชิออนเนี่ยเขาจะทำลายโลกแล้วเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันโสมมโสโครกเกินไปโสโครกเหมือนคุณแจ๊ดเลย
ใช่ผมไม่อาบน้ำมาเดือนนึงแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเดราชิออนก็ได้ส่งหุ่นยนต์มาพร้อมกับอุลตร้าแมนจัสติกไลเซอร์นักดาบศักดิ์สิทธิ์แล้วส่งมาไม่พอนะกระทืบคอสมอสจนคอสมอสเนี่ยแพ้ไป
เขาจะสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
จัสติกเนี่ยเขาได้ดำเนินแผนการทำลายล้างโลกต่อแต่ว่าใจเขาเนี่ยยังรักมนุษย์อยู่
เขาคิดว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันไม่ใช่ละ
เห็นเด็กเนี่ยกำลังโดนหินทับเนี่ยเขาได้ไปช่วยเอาไว้แล้วก็เย็ดเด็ก
มันเป็นผู้หญิง อะไร
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจัสติกเนี่ยได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแล้วเพื่อต่อสู้กับผู้หุ่นยนต์พวกนั้นพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันสู้ไม่ได้ว่าคอสมอสก็เลยต้องมาห้ามปรามไว้
เขากลับมาแล้ว
แล้วก็สามารถเอาชนะหุ่นยนต์ตัวนั้นไปได้แต่ว่ายานรบอันใหญ่เนี่ยมันโผล่เข้ามานะแล้วมันจะทำลายโลกใบนี้แล้วไงแต่ว่าคอสมอสกับจัสติกเนี่ยได้รวมพลังลำแสงพลังมันน้อยนิดเกินไปหลังจากนั้นเนี่ยจัสติกกับคอสมอสเนี่ยก็ต้านพลังกันอยู่นานจนชาวโลกเขาบอกว่าพอได้แล้วคอสมอสพอได้แล้ว
ครับผม มา มีเสียงหล่อเหลือเกิน หลังจากนั้นเขาก็ตาย
ตายจบ
ไม่ต้องเสียเวลาลุ้น
อันดับ 8 ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
จ่อให้กลัว
หลังจากที่อัสตาเนี่ยไม่รู้มาทำอะไรที่ดาวอุลตร้าเขาได้ขโมยอุลตร้าคีมาว่ะ
เฮ้ยมันนิสัยไม่ดีอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนก็พาแห่กันมาที่โลกอัสตาเนี่ยก็พยายามลองเรียกแต่พี่พี่พี่
เจนต้องมาแล้ว
เกนอย่า
เฮ้ยน้องผมอ่ะ
อย่าเกน
เฮ้ยน้องผม
ไอสัตว์
เฮ้ยไอ้ เฮ้ย
ไอ้กูขาเจ็บอยู่
มึงสู้ เลโอ
หลังจากนั้นเนี่ยเลโอก็ได้ไปห้ามปรามเหล่าพี่น้องอุลตร้าเลโอถอยไป
อย่าเพิ่งครับค่อยๆพูดค่อยจากันก็ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมครับ
ดูนั่นอยู่ดีก็มีดวงจันทร์ดำๆเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ดาวอุลตร้า
ทำไมดำอย่างนั้นล่ะ แล้วแผ่นดินเนี่ยแยกกระจายออกมาแต่ว่าต้องสู้กันก่อนพอต่อสู้กันไปมาเลโอเนี่ยได้พ่ายแพ้ไป
แต่ว่าอาร์ต้ามันหมดหนทางแล้วไง
ไอ้ฮัตตาอย่าฮัตตาอย่า
เฮ้ย ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ลุ้นระทึกละ
จะยิงแล้วแต่ว่า
โปรดติดตามตอนต่อไป เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครอะเฮ้ย
เฮ้ย
ดันยังหลบเลย เฮ้ยจับมือที ทำลายอุลตร้าคีทำไมอะ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกแต่สิ่งที่อยู่บนหน้าเจ้าเนี่ยมันใช่อาสตาตัวจริงหรือเปล่าดูแหกตาดูซะ
แล้วคิงเนี่ยปล่อยแสงอะไรไม่รู้ทำให้อาสตาเนี่ยกลายเป็นเอเลี่ยนบาวาลูอ่ะเอ้ยมึงเปลี่ยนร่างอาสตาทำไมอะคิงเปลี่ยนร่างอาสตาทำไมอะ
อ่ะ ยังไงอ่ะ
เขาก็เป็นอุลตร้าแมนดีๆอยู่แล้วอะ
แม่งไปกลายเป็นอย่างนี้เลย ไม่ใช่ไอ้เหี้ยคนละตัว
อันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ไทยเธอคืนมา
หลังจากที่ทาทารัสเนี่ยเขาได้วางแผนให้เซตตอนเนี่ยปราบปรามพวกอุลตร้าแมนทั้งหลายเลย
ยังไงอ่ะ
แล้วก็จะจับตัวยูเลียนแล้วแต่ว่าซีโร่ได้แปลงร่างใหม่แปลงร่างอย่างเชื่องช้ากลายเป็นอัลติเมทไชนิ่งซีโร่แล้วก็เข้าไปต่อสู้กับทาทารัสไอ้เวียงเจ้าหญิงแห่งดาวอุลตร้าเนี่ยกระเด็นไปเลย
โอ้โห โอ้โห
แล้วเข้าไปต่อสู้ในมิติของทาทารัสแกแน่มากแล้วทาทารัสเนี่ยก็โจมตีใส่ซีโร่แล้วซีโร่ก็หมอบกระแตตัวออกมา
ไม่ได้มันไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองไงไม่ถนัดไม่ถนัด
แล้วก็ยูเลียนก็โดนจับตัวไปแทนที่ยูเลียนจะหนีไปนะกลับมองดูเอาใจช่วย
เออ เขาลุ้นไง
สุดท้ายยูเลียนก็โดนจับตัวไปอันดับที่6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห มุดมาแล้ว
หลังจากที่มดแดงแรงฤทธิ์เนี่ยเขาได้ทำรังอยู่ใต้ดินว่ะ
ใช่
มันทำรังไว้เยอะจนทำให้มันส่งเสียงดังอ่ะคุคุโตะเขาเลยต้องมาปราบมันและ
เขาไม่ยอมอ่ะ
หมุนสว่านลงไป
ใช่
เพื่อไปต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันไม่ใช่ถิ่นของเอ็ดไงทำให้เอ็ดเนี่ยพลังหมด
แล้วมันอยู่ใต้ดินลึกลงไปด้วยอ่ะ
มันหายใจไม่ออกแล้วเอ็ดระทมระทวยเหลือเกิน
โอ้โหแย่แล้ว จะตายแล้วเดี๋ยวกระพริบแป๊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 บแล้ว
ตอนนั้นเอ็ดใกล้จะตายแต่ว่าอยู่ดีก็มีตุ๊กตาดำดินลงมา
ควงสว่านลงมาแล้ว
เขาก็คือโซฟี่อยู่ดีเขาก็เอากำไลเนี่ยมา พลังกลับมาเต็มเหมือนเดิมโอ้เป็นไอเทมที่ขี้โกงมากไม่รู้แกผลิตมาจากไหนแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ร่วมมือกันกำจัดไอ้มดยักษ์แล้วก็เอเลี่ยนที่พามาเนี่ยตายทั้งคู่เลยอันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ใช่ ลอยที่ร้อย
หลังจากที่เกนเนี่ยเขาได้ไปกินไอติมอย่างอร่อยอร่อยแต่ว่าเขาเจอกับไอ้ใครวะ
เอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันแม่งเอาแต่มอง
เขาเนี่ยได้มองเกนด้วยสายตาที่หื่นกรามมากเกนก็เลยนึกว่าจะโดนสวนทวารหรือเปล่าเขาเลยรีบออกไปดีกว่า
โอ้โห เออ แต่ว่า
เด็กในสังกัดตัวเองเนี่ยเขาได้โดนสัตว์ประหลาดในรอบโจมตี
แย่แล้วสัตว์ประหลาดอยู่ไหนอ่ะ
เกนพยายามที่จะช่วยเหลือต่อสู้กันไปมาในเกนนี่กากเหลือเกินกากทั้งเรื่องแล้วก็พ่ายแพ้ไปแต่ว่าชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยออกมาแล้วบอกว่าไอ้กระจอกและเขาเนี่ยก็โชว์ให้ดูเลยว่าเขาเนี่ยสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดได้จริงๆด้วย
อ่า โอ้ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยพอดันได้เห็นเนี่ยเขาเลยไปบอกเกณฑ์ว่าให้เกณฑ์เนี่ยไปฝึกวิชากับชายคนนี้เลยแต่ว่าเกณฑ์ไม่ทำตามไงเกณฑ์ไปฝึกคนเดียว
เขาไม่ยอม
เกณฑ์ไปร้องย่าย่าย่าอยู่คนเดียว
ใช่
ทันใดนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดได้โผล่ขึ้นมาแล้ว
ยังไงครับ
แล้วก็ฆ่าเพื่อนร่วมงานตายไปคนหนึ่งด้วยทั้งที่เกณฑ์เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห จนทำให้ดันนี่โกรธมาก
แล้วก็เรียกเกณฑ์เนี่ยไปสอบปากคำโดยการเอาไม้เท้าเนี่ยเหวี่ยงเข้าปากจนทำให้ปากแตกหมอไม่รับเย็ดเกณฑ์เนี่ยโกรธมาก
แต่ทำอะไรไม่ได้อะ
หลังจากนั้นเนี่ยเกนก็ได้ไปฝึกวิชากับชายคนนี้ซึ่งชายคนนี้เนี่ยเขาก็พาเกนเข้าห้องเพื่อไปฝึกวิชาในห้อง
ก็รอมานานอะ เออ
อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เก็บไว้ไม่อยู่
หลังจากที่สัตว์ประหลาดน้ำแข็งเนี่ยเขาได้โจมตีหน่วย UGM เนี่ยทำให้หัวหน้าหน่วยเนี่ยคือต้องเฮ้ยกลับมาก่อน ไปแล้วเฮ้ย
เอ้ย ยังไง เฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ย ยามาโตะ
เฮ้ยเจ็บ
ไอสัตว์กูบอกมันแล้วไงว่าอย่าวิ่งหนีกูทำให้ยามาโตะทาเคชินี่เกรงเลยเกรงยังไง
เก่งคือแข็งอะ นิ่งเลย
ไม่เปลี่ยนมุกอื่นเลย
ไม่มุกนี้ฮาละ
เนี่ยหัวหน้าหน่วยก็ด่าสารพัดเลยไอ้ควายสอนไม่จำหรือไงฮะจะวิ่งหนีมาอย่างงี้นี่เขาไม่ได้ทางวิ่งเขาไปทางเดินมึงวิ่งหนีไม่ได้นะเข้าใจไหม
แล้วทำไมหัวหน้าบ่นขนาดเนี้ย
ฉันรู้ไงว่านายเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา นายคืออุรุตระมังที่แปลว่าหกเมติลกาใช่ไหม
ใช่มันมาจากยิมนาสติกนั่นเอง
นายต้องพอได้ละกลับไปไปซิ
ไอ้ดูจังเลย
หลังจากนั้นเนี่ยหัวหน้าเนี่ยเขาก็ได้ไปปราบสัตว์ประหลาดคนเดียวแล้วทำสำเร็จด้วย
โอ้โห
หลังจากนั้นเขาได้มีงานเลี้ยงขับไล่อุลตร้าแมน80เลยเขาบอกว่าอุลตร้าแมนเนี่ยไม่ต้องการในโลกใบนี้แล้วถึงอุลตร้าแมนตัวไหนมาเราจะขับไล่มันอุลตร้าแมนเนี่ยเสือกทุกเรื่องบ้านเมืองพังตลอดเนี่ยพวกเราก็ทำเองได้นะ
ใช่
จนยามาโตะเนี่ยประสาทเสียประสาทเสื่อมก็เลยไปสวนสนุกเพราะว่าเขาเครียดมากไม่รู้จะระบายยังไงดีอันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
แค้น เออ ของยาว10 เมตร
หลังจากที่อุลตร้าแมนแจ็คนี่คือต้องต่อสู้กับไดโนเสาร์เลยสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้คล้ายคอยาวไดโนเสาร์ง่อยๆตัวนึงแต่ว่าแจ็คในสู้ไม่ได้ว่ะ
แล้วทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บที่ขาด้วยคุณมอส
หลังจากนั้นเนี่ยโกฮิเดกิเขาเครียดมากเพราะว่าขาเขาเจ็บแต่ว่าเขาต้องฝึกฝนว่ะ
ยังไงอ่ะ
โดยการกระโดดข้ามเต็นท์
แม่แต่เต็นท์มันก็สูงเอาการนะ
มันสูงทุกคนคือต้องลุ้นกันระทึกกันเลยว่าไม่ผ่านเต็นท์เนี่ยขาจะฉีกขาดแต่ว่าเขาเนี่ยสามารถกระโดดข้ามเต็นท์ได้โอ้โหปาฏิหาริย์จริงทุกคน
เออ เออ โอ้ ปลื้มปริ่มมาก
ไม่มีอุลตร้าแมนตัวไหนเขาทำอย่างนี้ได้
เขาทำได้
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
เสียงที่โหยหวน
หลังจากที่เกนเนี่ยเขาได้พ่ายแพ้ต่อสัตว์ประหลาดทำให้เขาเนี่ยต้องหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ที่บ้านทุกคนเนี่ยก็มาดูแล้วก็มาให้หมอเนี่ยเซ็นพินัยกรรมเลย
พัด ดูสภาพไม่น่ารอดนะพันเป็นมัมมี่เลย
แต่ว่าอยู่ดีก็มีเสียงประหลาดเนี่ยดังขึ้นมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กทำให้เกนเนี่ยฟื้นขึ้นมาทำให้ญาติพากันตกใจ
เฮ้ย หัวใจเต้นตึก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 
ด้วยความกลัวเขาเนี่ยเขาได้ซูมหน้าไปหลายรอบมากมองไปที่ประตูอยู่ดีก็มีชายปริศนาชายที่หน้าตานี่คุ้นเคยทำให้เขารู้สึกว่าตายดีกว่า แล้วก็มาบังคับให้เกนเนี่ยไปตัดน้ำตกส้นตีนอะไรก็ไม่รู้
อะไร
และเกนก็ต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขา
ใช่
ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าตัดน้ำตกเนี่ยมันคืออะไร
แล้วตัดยังไงคือสำเร็จ นั่งเป็นน้ำ
เกนเขาได้ตัดน้ำตกไปตัดอยู่นั่นแหละตัดอยู่นั่นแหละแล้วดันก็โผล่มาพร้อมกับสภาพที่อิดโรยมาก
เออ ต้องตาค้ำเลย
ไม่ได้นอน
ใช่
เที่ยวดึกไง
เออ
บอกแล้วจะเที่ยวดึก แล้วก็ดุด่าเกณฑ์ว่าไอ้ควายตัดให้ได้หลังจากนั้นเนี่ยเกณฑ์เขาก็มโนว่าตัวเองเขาตัดน้ำตกได้แล้วก็ดีใจไม่รู้ดีใจอะไรดีใจแบบมโนไป
เออ รู้ ได้
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นฉากไหนเป็นอุลตร้าแมนเรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ๊คครับ
ไฟมันแรง
หลังจากที่ดันเนี่ยเขาเจอกับหญิงสาวปริศนาที่ใส่ชุดว่ายน้ำจนทำให้ดันเนี่ยควยแข็งกันเลยทีเดียว
อดใจไม่ไหวอ่ะเออ
โอเคแต่ว่าเขายังมีแอนนาอยู่ก็เลยให้แอนนาเนี่ยดำลงไปก่อนหญิงสาวคนนั้นเขาได้หนีไป
ต้องตามไปแล้วอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปแล้วไอ้
ไอ้
เขาไฟช็อต
โอ้โห
หลังจากนั้นพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาโดนมัดแขนมัดขาและหญิงสาวกับชายหนุ่มแก่ๆเนี่ยเขาได้มาบอกว่าเขาเนี่ยรู้ว่าโมโรโมชิดันเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
อ่า เขาคือ
อันเฟนนอก
เขาคืออันเดสแม่
อันเดเทียมด้วย
เออใช่
หลังจากนั้นเขาได้วางแผนระเบิดเรือลำนั้นแล้วก็มัดโมโรโมชิดันไว้อย่างนี้แหละ
โอ้โหแย่แล้ว
ทำให้โมโรโมชิดันต้องแก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าไปก่อน
ไม่งั้นจะระเบิดนะ
โดยการหยิบไฟแช็กมาแต่ว่าด้วยความโชคร้ายของเขาไงเขาได้ทำไฟแช็กในตกลงพื้น
ยังไง เอาชิบหายแล้วยังไงทำไง
แต่ว่าเขาก็ยังมีเชือกแล้วก็ดึงไฟแช็กขึ้นมาได้
อ่าใช่
และเขาเนี่ยเอาไฟแช็กนี่มาจี้แขนตัวเองว่ะจี้แล้วบอกว่าโอ้ร้อนโอ้ร้อนโอ้ร้อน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 แขนดำไปหมดแล้วเฮียแขน
อ่ะ ไม่หมดแล้ว
ไม่ห้ามกูเลย
อย่า
แขนดำหมดแล้วจี้จี้เฮียอะไร
มันขาดยากไง
โอเคกัน
มันเป็นยางพิเศษ
แล้วก็ดึงออกมาได้แต่ว่ามันจะระเบิดได้ไงอีก 3 วิด้วยความใจเย็นของเขาเขาได้กระโดดน้ำไปตุ้มเรือระเบิดเลย
ไอ้ ยังไง โอ้โห
รัศมีของระเบิดไม่สามารถทำอะไรเขาได้เขาก็เลยส่งสัตว์ประหลาดไม่รู้ส่งสัตว์ประหลาดไปทำเหี้ยอะไรโดยเซเว่นตัวปลอมกระทืบ
แต่สุดท้ายแล้วแปลงร่างดีกว่า
พอต่อสู้กันไปกันมาไอ้พวกสองพ่อลูกเนี่ยเขาได้ยิ้มเลยเพราะว่าเซเว่นตัวเองชนะไงเซเว่นมารับแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าเซเว่นนั้นเป็นเซเว่นตัวจริงดันเขาได้พาเรือลำนั้นเนี่ยไประเบิดโอ้โหถือว่าลุ้นมากตอนจบก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10อันดับฉากลุ้นระทึกของอุลตร้าแมนที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอ้จัด
โอ้โห ได้ และฉากนี้ต้องลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย
ครับผม
กดแชร์ไปเยอะๆด้วยนะแม่งไม่ค่อยได้ดูกันเลยแล้วถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยทำยังไงอะ
กด dislike กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าหนังหมา
ด่าทุกคลิปแหละแล้วเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับพวกเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะให้เขา รอได้ยังไง
ช่วงนี้ผมไปตอบที่อื่นดีกว่าที่มันได้ตังค์วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ